สติ๊กเกอร์ไลน์นี้นะครับเพื่อ สร้างสารและการอนุรักษ์เชิง สังคมออนไลน์ เพื่อให้เข้าถึงชุมชนและเข้าถึงกลุ่มคนได้เร็วและตรงที่สุด ให้ทันสมัยที่สุดนะครับ สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคานพยุงพันธ์นะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม วันนี้ผมจะมานำเสนอ ผลงานซึ่งเป็นเป้าหมายหนึ่งในนโยบายในการพัฒนาสำนักศิลปะวัฒนธรรมนะครับก็คือการสร้าง นวัตกรชุมชนนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่ในปีแรกเนี่ยเราได้นำเสนอผลงาน ของนักศึกษานะครับซึ่งมีทั้งนักศึกษาที่ยังเรียนอยู่และก็นักศึกษาที่จบการศึกษาไปแล้วซึ่งเป็นความบันดาลใจกับรุ่นน้องเพื่ออยู่ในเส้นทางของการสร้างผลงานในการเลี้ยงชีพนะครับเป็นผลงานสติ๊กเกอร์ไลน์ นะครับซึ่งมาจากโครงการวิจัยทางศิลปกรรมนะครับของสาขาวิชา ทัศนศิลป์นะครับ ของนายอธิบดี นะฮะเป็นการนำเสนอสติ๊กเกอร์ไลน์เพื่อการอนุรักษ์ภาษาถิ่นภูเก็ตนะครับโดยวัตถุประสงค์ของสติ๊กเกอร์ไลน์นี้นะครับเพื่อ สร้างสารและการอนุรักษ์เชิง สังคมออนไลน์เพื่อให้เข้าถึงชุมชนและเข้าถึงกลุ่มคนได้เร็วและตรงที่สุด ให้ทันสมัยที่สุดนะครับ สำนักศิลปะเนี่ยเรามุ่งเน้นการสร้างนวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยให้เกิดกับชุมชนและพื้นที่ เป็นอย่างยิ่งในตลอดตามนโยบายของผมสี่ปีนี้นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย นอกจากตัวผลงานที่เป็นนวัตกรรมแล้วนะครับยังมีผลผลลัพธ์ในเชิงการพัฒนาศักยภาพนักศึกษารุ่นหลังๆต่อไปตามแผนการพัฒนาศักยภาพนักศึกษาในปีที่สองปีที่สามและปีที่สี่ นะครับ ตอนนี้เรามี สาขานำร่องนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรม พัฒนานวัตกรชุมชนเนี่ย หกสาขาด้วยกันนะครับสำหรับในปีแรกซึ่งอพอปีต่อไปเนี่ยจะมีจำนวนที่มากขึ้นและลักษณะผลงานจะมีลักษณะที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของ สาขาทัศนศิลป์นะครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับที่ผลงานนักศึกษา สามารถนำไปรับใช้พื้นที่ได้จริงนะครับแล้วก็ ตรงกับเป้าหมายที่จะได้รับการสนับสนุนจากสำนักศิลปะและวัฒนธรรมครับ ครับสำหรับสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับที่ที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นเนี่ย เป็นการสร้างสรรค์ภายใต้แนวความคิดและความบันดาลใจจากชีวิตของเขาจริงๆนะครับเนื่องจากว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนภูเก็ตนะครับแต่ผู้สร้างเป็นคนเดียวนะครับคืออธิบดี อธิบดีเนี่ย เอาความบันดาลใจแง่มุมเล็กๆความประทับใจระหว่างเขากับ เพื่อนสนิทนะครับเพื่อนสาวคนสนิทนะครับมาเป็นความบันดาลใจในการสร้างงานซึ่งความบันดาลใจตัวนี้ ทำให้เราจะเห็นเสน่ห์ของสติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ยมีประเด็นซ่อนเร้นในเรื่องของ ความ ความสนุกความหยอกล้อกันนะครับสติ๊กเกอร์ไลน์จะเป็นลักษณะของคนใส่ชุดนายเหมือง นะครับกับ ผู้หญิง นะครับซึ่งผู้ชายเนี่ยจะจะในสติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ย ที่มาเนี่ยจะถูกใช้ไปซักผ้าจะถูกถามโน่นถามนี่นะครับเหมือนวิถีชีวิตแบบ อของคนพื้นเมืองดั้งเดิมระหว่างความเป็นครอบครัวนะครับ จะมีภาษาต่างๆเช่นเบซาย เก็กซิม อะไรเหล่านี้นะครับก็จะเป็นเป็นการ มีวัฒนธรรมจีนซ่อนอยู่ด้วย นะครับเพราะว่าเพราะว่าภาษาพื้นเมืองของคนภูเก็ตเนี่ยจะมี เชื้อชาติจีนอยู่เยอะพอสมควรรูปแบบการทำงานเหล่านี้เนี่ยการใช้สื่อ มีเดียและก็การใช้ เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่นเนี่ยจะมีหลายๆรูปแบบหลังจากนี้ไปนะครับถือเป็นเส้นทางหนึ่งที่เรากำลังจะพัฒนาให้เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยนะครับ สติ๊กเกอร์ไลน์นะครับที่เราได้นำเสนอไปเนี่ยทุกท่าน เตรียมตัวให้พร้อมนะครับสำหรับการดาวน์โหลดเพื่อนำไปใช้ได้จริง นะครับนำไปใช้ได้จริงแล้ว หวังว่าทุกท่านจะ เข้าถึงรูปแบบและเนื้อหาได้ครบทุก character นะครับอีกไม่นาน นะครับทุกท่านจะได้ใช้